เอาสบายดีพี่น้องทั้งสองยูทูบเนาะมือนี้ก็ะชิมาเล่าเรื่องนักเลงมีข้อหาอีพีสามเนาะว่าชิเล่าแต่ว่านี่แหละพี่น้องพ้นตุ๊กแห้งนามถมบานค่าเก็บเครื่องแล้วคลิปตะบูงลงก่อนแล้วมาเล่าสุพีสชนองฟังมือนีครับหือว่าเป็นกำลังใจที่นีเนาะห้ข่อยเนาะหลายลอยคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์มาว่าฟังต่ออายฟังต่ออายเพราะฉะนั้นข่อยก็เลยเผามาเฮ็ดคลิปมานเป็นไอน่องฟังเนาะว่าเรื่องมันชิเป็นอะไรเนาะครัเตือนเด้อพี่น้องนิดหน่อยอายุสิบแปดปีบุคคลฟัง ถึงที่พังก็ต้องมีผู้ปกครองพังนำเด้อเสียไอเนื้อหาต่อไปนี่อาจมีคมมันแห้งอะนะตัวใส่วิจารในการรับชมเด้อเอาเขาเรื่องเลยเนาะพี่น้องเนาะขอกระชีลเราให้มันพยายามเราให้มันจบเด้อเออหลังจากข่อยมาเกเรเก,เก,เกนั่งเนาะมาถือโคกตัดสินหาปีเนาะหาปีโดยที่พระท่านในปลาก็มีอันนี่แปบลบว่ามันยังฆ่าอยู่ด้วยมันคงเมียแตงเมียแปง้งเนาะเมียแปลว่าถือตองตะกอนไม้บัตนะ เพืเ่นอนทุกคนไปถือคุกบานนี่แล้วก็เลยบย่อใดว่าวคว่กันบ่อใดป้าบ่อใดหายยาห่างกันถึงเมียก็บ่เคยไปย่างหองเงยเชื่อเนะาะบ้านนี้คนถือคุกได้โคชิบว์เลวเรื่องในคุกเดียวไอพี่นาจะชิมวาเล่าเรื่องในคุกสุดขังคว่ำหม,มู่ซึกแต่โคชิโบวาวเรื่องเมียนี่ก่อนหลังจากคนถือได้ประมาณปีปไปกับสองปีคนนั่งจักตอกอยู่เหตุกระติบเด้เหตุกระติบเข่าคายเหตุกระติบเข่าคายดังจักตอกอยู่มีตำรวจคนหนึ่งเขาไปหาข่อยเนาะ แล้วไปนนางบอกก็ข่อยเรื่องเมียขอย่อยข้อหมายว่าข่อยเห็นนาตำรวจผูน้นี้ข่อยคิดแล้วว่าสถูเ์หรออย่าสมมติว่าเรื่องเมียข่อยเด็ดขาดโคบุญายังยิ้นโคบไปยังฮับบูเลยนะมาถึงโคบ,บ,บุญยังฮับูเรื่องไฟหนอกของของเมียเลยซึ่งมันเป็นแบบว่าอย่ามันแทงใจดำข่อยนะนับแต่มือเขาจะหอดมืออกอกนอนอยู่ในขูกกับบุมี่เมือหนึ่งคนจีบบิดีหอดเมียน,นะวามหมายเพราะฉะนั้นแล้วโยบุญายังยิ้นซีดีหรือบุรี่ย์โคบไปยังฮับฟังนะ เรื่องของเมียอืมยามันเป็นเรื่องบุรีเลยยันเขาโอ๊ตใจบัได้นะจะได้มีความคิดค้อแนแค้นอยากแหกต้มกุกนะนะคอยบัยัง,ง,ง,นะยบยงับฟังเลดขาดเลยคอยนั่งจักตอกอยู่เราก็มานั่งน้ำข่อยเราว่าได้ยักปีละคนเลยคอยเราว่าได้ปีป้ายกับสองปีโทษจักปีเราถามาเขาว่าโทษหาปีอ่าก็ถือว่าอยู่ได้ประมาณปีป้ายยังอีกสามปีเลยบอกง่ายอยังอีกสามปีปายเราว่าเมียจะเอาพวัวเลยเนี่ยคอยจักตอกอยู่ ไม่จะเอาผัวเลยเรื่องเราอะคอยทือผ่าอยู่ในมือคอยดังจัดตอบคอยเรียกว่ายุดหน้าทานความหมายว่าเจ้าหน้าที่หรือตำรวจท่นนักโทษั่นเดินทานเบิดเนาะอยู่ล่าวเขาเนี่ยคอยเรียกว่ายุดหน้าทานบ่์เอาต่อนะคอยเรียกว่าเว้าเรื่องอื่นซะคอยเรียกว่าเว้าเรื่องใหม่ซะบ่์เอาเรื่องนี้เค่เราเว้าสำนันจีเซียนแบบจี๊ดขึ้นได้ใจเลยบอยง่ายซะเพราะอยากผ่าในมือเนาะเพราะอยากย่ำเลยบอยง่ายซะเออ ต่ว่าคค,คามคิดคนในขูกมันม่ธรรมดาเนี่ยแบบว่ามันมันบางอดมันเต็มอย่าเข้าใจบ่เนาะมันมีแต่คคามคิดซึงมันเห็นยังบ่ได้เหนะ็นนะแค่เราว่าสำนักจะซื้อคอยบริหนอนดไปถิดนอนดรับไปถิดแค่เว่าสำนักจะซื้ออะไรมาบัานี้ก็พ่อหูแล้วในคคามคิดนี่บ่เมียนเอาผัวแล้วอเอากระไพยเอากระไพกับพ่อหูแล้วเนาะบัานี้ คนจีบเอาเลยซะจนอนพี่น้องข่าใจอีกเรื่องที่เมียคอยเอาพวนเอาก็เอาก็พ่นที่ขอยหุจักอย่างเส้นต้องคอยขาใหม่อยู่นอนอกนี่ข่อยอยู่ก็เมียคอยคอยขาใหม่นี่หมอนี่นี่ก็มาขาใหม่น้ำเบา่อยมาขอขาใหม่น้ำหน่อยอย้อนว่าอยากหาเงินน้ำมาขอขาใหม่น้ำข่อยสุดท้ายแล้วมัดขาใหม่ก็มข่อยอยู่เฮือน่อยคอยพิษก็คอพัวเกเกลีนั่งคอยไปถือคุกถือขอบสุดท้ายมั่นั่้เอาเมียคอยมันคนไก่ชิดเลยคันเมียคอยไปเอาผู้อื่นที่ว่าผว้ั่นน่อยกจีบ กะสิบดเจ็บไตแห้งปาะในสามบุญนาคเขาไปอยู่ในขลุกอีกขนออและมันคืออย่งว่ามันถือแข้งข้างลังแบบแห้งซะเหลือเกินนะแปลว่าโอ้โหมันบุญนาียวมันจะเกิดกับข่อยนะซึ่งคนสนิทกันเองนี่เอาเมียข่อยข้ามไาอ้เอกันนี่และอยู่เฮือนมึงก็ข่อยนี่แสดงว่าผ่านมามึงอยู่น้องก้าวพูดหรืมึงจ้องเมียกูตลอดกว่าเปิดลูกข่อยซึ่งไปเอาควอมคิดมันเหล่าลุงของมันในสมองแบบว่าปะ่ะพออยากโต้นขุกไปแล้วเพออยาก เดี๋ยวเอาไปข่าผมแล้วบอกง่ายใช่แบบว่า,วาออความคิดตอนนั้นจึงมันเล่าบนาวบอกสกุยพังเลยนะตำรวจนะบ้ามาเนี่ยขชีตัดมาหอดตอนออกขุกพี่นอ้องหลังจากขอีออกขุกแล้วเปิบเนาะเอาาิีบอาตัวน,นี้อีกตอนขวีอยู่ในขุกกันนอ,นอบาลน,นี่หลังจากขู่มีเอาผัวใหม่แลนะ้วเนาะขชีม้อตื่นมีความรู้สึกตนนัวนี้ขอีนอนแต่ละมืออยู่ในขุกนบมือเป็นหอนสะทูเดอ้อมียกูสีเอาผัวกระตามนะ มันจะเอาผัวก็ตามมันนะสาธุบโบยังห้มันได้ลูกน้ำกันนะถ้าเกิดเราเมียคนนี้เอาผัวขั้นบดได้ลูกนี่จะได้กับเมียคนที่เอาคืนเมียอ่าคอยมันแจว่าจะได้คนเอาคืนได้ถึงว่ามันชีเอาผัวเอาผู้นี้หรือว่าป้าแล้วผู้ใหม่อีกก็ตา้มคนที่เอาคืน่นถึงว่าขออกตะคุกไปแล้วมันชีอยู่กับผัวมันก็ตามแม่คยต้องเอาคืนได้เมียนี่คอยบอกนายเด็ดเดียวนะมีความมันจไดโตว่าขั้นคอยชี้เอาเป็นคอยเอาล้วน พอต้องเอาขึ้นให้ได้ความหมายแน่นอนได้ใความผอยู่ในคุกนุบยางเดียวไว้สัตว์ูเดอมึงอย่าสมีลูกเด้อคันมีลูกขันยังว่าเฮาหับโบได้เฮียน,นับบบได้แล้วแล้วก็สัญญากับตัวเองนี่น่อยสัญญากับข่อยเองถ้าเกิดว่าขอยกจากคุกปึ๊บเมียข่อยมีลูกลกับพัวแมนข่อยสัญญากับตัวเองว่าข่อยสีบบยุงบ่เกี่ยวสิป้าให้เขาไปนากนโดยดีนี่สัญญากับตัวเองไนะว่าคันออกไปปึ๊บแล้วเมียมีลูกนี่มันว่าข่อย เมืนว่าคอยแบบย่อมจำนวนเลยนะถือว่าบบเขียดโบซั่งบบโกร,โบรดบบแขดดอีกปเป็นปลาเป็นปลาเลยแต่คัดคอยออกไปมือได้หรือไม่เอาคอยบ่มีลูกนี่มันสูสุดชีวิตเลยจะได้ก็เป็นเอาคืนสัญญาของเต้ผูอออ้นี้เขออกตะคุกนี่น้องที่บอกสุดพังเขาออกตะคุกปุ๊บนี่ยังบวกท่นหูได้ว่าเมียม่มาทำพอแม่อยู่บ้านนี่ก็ว่าเมียมีลูกแล้วผู้หนึ่งมาทำให้ก็ว่ามีลูกแล้วบ้านที่คนไปทำลูกน้องเขาไอ้บ้านาน,านี้ไปทำมมบุมโมลูนกน้องก่อนโมผู้ติดต่อให้ มาบ่มาบ่ท่านมีนายพ่อะมาบิ่มาเพราะว่ามึงจะตัวอ้ายเดือบิ่บอยให้ตายเพรา่าซาบ้านจะยักกระไ้บ่มี่บ่บอกนลพวกเป็นได้ยินจ,จากปากมาบ่เหมือนว่าเมียของบ่พีลู้โอ้ดีใจแหกดีไหนออกคุกไปใหม่เลยมานตอนเราคอยอยู่สารวัตรอยู่น้ำอ้าคอยเอากุ้งมาเอาก่อนผู้กผืนเลี้ยงคอยคอยอยู่ในคุกงมิตรเล่าได้เลี้ยงเอากุ้งมาเอาก่อนนี่ยคอยมื่อคอยเอาตะคุกให้เชี้ยเงินไทยออกกระเล่าเอาเชี้ยออกอ เสียค่าแพงขยังเห็นนะบ่กงไงบ้านนี้หลังจากของตะคุกเลยปุ๊บมาบอกกับอ้าวกับบ้าว่ะคนจะได้เมียคนขึ้นนั่นนี่อ้าวกับบ้าขอว่้านเชี่ยวขึ้นนั่นเลยเมียตัวอ้วใหม่พวกเองขอว่าตระเวนสายพทานะขอว่านท่านคนเชี่ยวขึ้นนี่ไม่เอาขึ้นได้คอยบอกล้วนแล้วว่าเออแล้วแต่โตทั้งอ้านี่ว่าบุพเพนะบัดอ้าวใครเอากอดอยู่ใจขนาดไหนเด็ดล้วนแล้วว่ะ กันยังมากกนนหักอยู่แล้วก็เอาคือแล้วน้าเมียเอาเองเรวอะเอากอนโอ้จังีเสียใจเอากอนเลยพ่อแม่เราบ่หามเราแล้วเรา,าแบบห่วยมักเก้าเราเลี่ยเราอะเออเมียเอาเองแต่เราหว่านแน่นเลยมาวันนี้ถ้าพ่อแม่คนนี้บ่พร้อมจะดีจะได้ก็บ,บ่อยเอาแต่ว่าอีต้นข่อยนะบ่อยากขอเอามาวันนี้คนก็ไปแล้ววันนี้เออขอบเอากับอ่าขอเงินเล่าแล้วก็ไปหาเมียอยู่บ้านน้องซูงอยู่ในปั๊บน้ำมันพวกคน หมายถึงออกกับคุกได้ประมาณทิศจ้องทิศนี่แหละม่าก็กระไไปมาเนี่ยขี่รถผู้นี้ไปหอดปั๊มน้ำมันเนี่ยพลีเห็นเมียคอยนั่งอยู่หน้าปั๊มรถเนี่คอยขี่รถจักไปจอดจึกหน้าปั๊มรถผู้นี้เมียคอยเห็นเมี่ยพวกก็ตกใจหรือตกสะเพื่อเลยเห็นคอยพอเห็นคอยขึ้นหน้านนั่นตกสะเพื่ขึ้นหน้านนั่นปุ๊บเพื่อนแรงเขาไปปั๊มน้ำมันแปลว่ามันไปปั๊มน้ำมันมองหัวใจมันบ่าเพื่นนั่งอยู่หันเห็นคอยปื๊บเพื่อนแรนเขาไปในเฮือนมาเนี่ยเพื่อนแรงเขาไปในเฮือน ซึ่งคอยกับบริเอรใจดอกว่าแรนต์ไปยังหลังจากนั้นแล้วเพิ่มคอยมาสันนิษฐานหรือว่าคอยหู่นกำลังฮะเพิ่์นแรนเขาไปในเพื่อนหลังจากเห็ยนกอดตะบีดนแทนเขาไปหาผัวแรนไปบอกผัวว่าคอยมาแลนตผัวเพิ่์นแรนต์ทะลุหลังบ้านเลยบ้านค่ะแรนต์ทะลุหลังบ้านแลนตเขาป้าผมไปเลยนะว่าง่ายเพิ่์นไปบอกว่าคอยมาแยนต์ผัวมาณนี้แหละหลังจากนั้นแล้วบ้านนี้พ่อเพิ่์นแม่เพิ่์นไอ้หน่องเพิ่์นก็มานั่งน้ำคอยเพิ่์นเองก็มานั่งน้ำกันมานั่งน้ำคอยบ้านนี้พอเท่าไม่เท่าก็ถามว่าไปจะได้มาจะ ข่อยว่ามาเล่นกับแม่นข่อยว่ามาเดี๋ยวผืนทามไปถามมาว่าสิ้จะไดรไปจะไดเข่อยก็บอกแบบแก่บอกแบบลุงกุ้งายเลยนะเมียกันน่งน้ำกันออกตะคุกแล้วข่อยว่าแล้วทามว่าไปจะได้มาจะได้คือโบเห็นด้นยังผืนแก่ถามแต่ทางเป็นหูแล้วว่ขอไปตะคุกนะขอบอกว่าขอยกำลังออกตะคุกลักยาคนนี้จังนี่แล้วขอยไปถืะคุกหาไปอีกขอกำลังออกพอาะขออกขึ้นแน่นขอยก็เบาเขาอยากก็เห็นแล้วบอกขอเมียขึ้นขอยเบาหลด ข่อยได้ยินเขาบอกว่าเมียข่อยเอาผัวใหม่แม่นแท้บอกเขาบอกด้ยนั่นพ่อเทาก็แม่เทาก็ว่าเออกับแม่นั่นแหละคันแม่นเราก็ว่าได้ว่าแม่นเลยเราว่าบ้านที่คนท้ามีข่อยบอกวแม่นเจ้าเอากับข่อยมีเถ่ามีแก่อ่มี่ม่ว่าเส้นเช่นยาบุบันถือยังแกแปลงดองยังกขัดแม่เจ้าบได้ป้าข่อยเจ้าคือเอาข่อยบอกอ่าเขาบอกด้วยนั่นไงอย่างเส้นข่อยกับพ่อหูอยู่กฎหมายว่าคันว่าเฮาถือคุกหรือว่าหายไปสามปีเลยแม่นตัดขาด กันไปขวนเมียแต่ข่อยก็อยากซอกันควมม่ <g ül> อมายย้อนจักไ์ใหญเมียขึ้นข <c ười> ่อยกว็วอาว่ามาคอเมียขึ้นเลยนะเม,อมคอเมียขึ้นเมียกว่ากระนาบบัไปลาข่อยกว็วอาให้เมียข่อยอ,อีกว่าเจ้าเอาข่อยถือตองตางกมกฎหมายข่อยถือคุกเจ้าพระทัยป,ป้าขอ่อยเจ้าข้าพวัวไหมข่อยบอกอ <c ười> บ้านนี้ข่อยบอกเจ้าเชี่ยวพวัวไหมเรื่องของเจ้าถือว่าข่อยบูโทษถือว่าข่อยเอาไฟได้แต่ตอนนี้ข่อยออกมาแล้วข่อยเชี่ยวขึ้นข่อยบอกข่อยบอกแน่นอนเลยใช้พัวจะอยู่ใช้เปิดมาบอกข่อยโหลดข่อยบอกข่อยบอกแน่นอนเลย มาว่าปวยยูปะสันเออ่ยคำปวยยูแล้วคอยจะว่าเอาน้ำใดบอคอยจะว่าเอซองนาใดบอซึ่งคอยพูดแล้วว่าเขาประกาศดอกคำมาซองนาบักนั่งเขาประกาศซองนาเอยเองดอกบักนั่งมักกระหูคอยเป็นอะไรคอยฆ่าไม่น้ำกันมันอยู่เรางามนี่คอยเจ้าผ่าพันจีนนี่มั่นเลยเป็นคนดึงไหวเออมันยังบักกระหูคอยดีนะมักเกิดหูคอยดีนะว่าคอยเป็นอะไรคอยิยิ่งกินแต่หนึ่งมันดึงไหวออบักบักเอาเมียะไคอยนี่มันหูคอยดีความหมาย้มข่าใหม่น้ำกันเนาะคนไก่ฉีดกันนี่เนาะ มาวันนี้คอยก็ว่าว่าคอยจะว่าน้ำบางนันเรื่องเมียจะได้ของก็เอาคืนคอยบอกรู้ว่าคอยบพย่อมจะได้ของชับเเมียคอยคืนเขาบอกนั่นนันหรือไรพระเทวไม่เทววานใดๆว่ากับไปดึกกระถึกแล้วตรงไปตรงไปดึกแน่นอนนะหลังจากแล้วคอยก็เมื่อเมื่อคอยช่วมาใส่คอยเอาเบอร์เมียคอยปลอมอีกแล้วเอาเบอร์บระเทวไม่เาวคอยโทรมาใส่ว่าพระกระวานไดๆเลยคอยเอาพัวเลยเจาะก็ยังมาวนวายอยู่วะคอยว่าวนวายยังจะเจาะดีๆคอยบอกยาบพยั้งให้จนโล่งให้ได้ก็พัวจะ แต่ที่แน่ๆคนเป็นเอาเจะขึ้นแหละแล้วว่ามือแรกคนเอาซื้อมือแรกคนที่กลับไปเสือพอง่ายนพอคอยกับซัวรี่นะแต่ว่าว้าปลาเสือเสือขโมยแบบว่าค่มมาเสือแบบอยากสอนเสือมันจะเป็นอะไรซัวร์คอยเราด้วยนี่เขาชิตอบก็มาในอะไรนะมาบัในหลังจางกันแล้วแล้วพ่อแม่ทั้งคอยดิจะได้ก็เป็นหามจะได้ก็เป็นคอบ่ให้เอาเด็ดขาดนอนอีต้นคอยเจ้าถือกุกถือกรอกลูกเอ้ย เขาบ่หักบ่หมักเจ้าสิไปหมักหักเขายั้งเขาบ่หมักกระปล่อยเขาไปแม่่อยบอกเออสิไป้ข่มเพ่งเต็งเต็กเขาอีหยั่งแหละเจ้าถือคุกหาปีเทื่อนึงเขาก็บ่พยายามเจ้าออกมายังอยากได้เขาอยู่แล้วอ่ะออเจ้าไปขึ้นด้ไรพ่อแม่คอยสอนตัวนี้มีในใจเขาแล้วตัวนี้เบื่อพ่อเบื่อแม่ได้คอยพังไปแล้วบานนี้ไปอ้าวเบอ้าข่อยอีกอ้าข่อยอีกก็ว่าบ่ได้ร้านอาผมไปไปยั้งท่ายอ้าก็สิแตงให้นะบานนี้อ้าวเราก็ว่าคือกันหมายถึงอ้าวููละวาูู้คอยว่าพอนเราก็ว่า เออคันมีผู้ใหม้เขาผู้ใหม่ไปยังเราว่ามันบอดดี้นะเขาบู้หมักมาเอาซึ่งทั้งยาตี้พี่น้องเขาดูมุยย่ยไปพร้อมเลยเขาเอาขึ้นเขาเก็บไปแล้วในใจเขาเก็บไปแล้วแต่คอยย่งอยากสอซื่อคอยย่งอยากลองสอเบิง่งซื่อว่าคอยลองอยากเคลียตั้งความสมาร์ทกว่าขเขาคอยเย้าขึ้นนี่มันได้บ่มีอ่ะคอยจะกลัวมันชีได้หรือบ่ได้ขคอยจะกลัวคอยชีชนะมันอยู่บ่หรือูปชนะนะมาบันนี้ล้างจางกันแล้วคอยมาเบิ่งท่าที่คอยโทษใส่ปะเทาไม่เทาโทษใส่มีอารมณ์แล้ว คอยมาเบิ่งทาที่ล้านเปอร์เซ็นต์ซาบ้านนี่เป็นยังกันไรม่นคอยได้ขึ้นมียนนขอขอันนี้ข้าคอยเชี่ยวกอสิว่าได้ขึ้นแนี่นี่พอเท่าไม่เท่ากอชว่าจะเชี่ยวขึ้นหมดมียเพราะว่าเอาขึ้นคัดจะเสีเอาขึ้นคือแนวนั่นแหละแล้วก็บอกเลยบอกบักนั่นน่ะมันบวกการ์คินดอกเออบักผัวเมีอ่คอยปัจจุบันมันบวกการ์คินหรอก,ออกเอรกาคดัดมึงอยากได้ขึ้นเป็นมึงได้พอเท่าก็เล่าเป็นมักเล่นเง,งินเออแล้วว่าข้าคอยอยากได้เป็นได้ขึ้นแล้วว่าอืม แต่ว่าข้าจ่อเชี่ยวจะตกแต่งใหม่เราบอกให้แต่งใหม่ให้ขว่าแต่งใหม่ขว่าแต่งได้ไรขว่าทำอ่ว่าให้แต่งใหม่เอาใหม่ยังนะเขว่าเออพังมืงก้อนขบอกเดี๋ยวขไปถามพ่อแม่ขว่าก้อนขว่าได้นั้นมาบันนี้ขว่าก็เมียขว่าอีกขว่าก็เมียขว่าได้ไรเดี๋นี่เมียขว่าข้าจ้าเชี่ยวก็ให้แต่งไหมเพื่อนว่าขว่าแต่งใด้ไรขว่าป้าก็ับบุษบดป้ายิมันจีแต่งกับช่องเถื่อขว่า จากแล้วพ่อแม่ขอว่าข้าใจอยากเอาให้แ่งใหม่ข้าแ่งนี่ร้านไปได้ขอแ่งร้านไปได้ขอว่าเมียขอว่าไห้แ่งใส่ไห้แ่งอีกสิบหลานข้าดองสิบหลานผูกแขนกันไหมแ่งไหม่นว่าเออบอกก็เมียเขาเองนตัวนี้เหอพอเ่าไม่เ่าก็ว่าเออได้บม่แล้วอยากตีพี่น้องคนไหนขอไปห้าก็ว่าได้บัดซึ่งสรุปแล้วแหละก็เสียวอาเีื่องขอแงไหมสิบหลานเลยก็ได้เนี่ยเออ แต่้ใจคอยแล้วคอยกับจีบเอาคือกันความหมายสาเหตุที่ว่าบอาดีบนว่าบหักมันเลยคอยไปจีบผีน้องมาแล้วความหมายเออคอยไปจีบผีน้องมันขี้เข่งโหลดยังเส้นมาว่าเมียคอยปัจจุบันนี่เป็นน้องของไม่เท่าคอยนี่นะคอยเจาะสุพังพผีน้องว่างว่าคือชิบงกเนาะเมียคอยคนปัจจุบันนี่เป็นหน่านาสาวมันนาสาวเมียเมียที่ว่าคอยป้าชื่อทิงนี่เมียคนปัจจุบันนี่เป็นหน่าสาวมัน แต่ว่าอายุหน่อยว่ามันเขาแจบบอ,อืมเป็นพี่น้องกันเห็นะพี่น้องกันแต่ว่าเมียปัจจุบันข่อยนี่อายุหน่อยว่ามันแต่ว่าในานามผี่น้องเป็นอาสาวมันเขาใจวบอมาคนนี้่อยจีบก็ผู้นี้บาทนี่คอยจีบก็บผูนนผ้นี้แล้วก็บวกกับว่าบออันนั้นเน่ย่อยกได้ตามพ่อแม่คอเอนี่ยแล้วว่าง่านขอพังของพอก็แม่ที่ว่าคนเบ้า บาีจังว่ผู้ที่คนไปจีบลานสาวอันนั้นสาวมันไปจีบนาาวมันบ้าันี้คยเล็กคยเล็กเปลี่ยนแผนนี้เราแบบว่าจะเล่นจะซื้อนะจะเปาเล่นจะซื้อคอยว่าทิ้งข้อเป้าน้ำพวจะได้บอกอหลังจากคนชีแทงแล้ววขาคเพาก็ได้เขาข้อเป้าน้ำพวจะได้บอกเขาว่าแยวจะเกล่ายางคนเรีกามีเขาเรอยกวากเาขาข้อเปาได้บ่เขาขอบ่ทกด้บอกาบานขว่าเขาชีบเขียบ่สั่งมันนี่เขบอกอาบ้าเราจะเ่ายังจะพาต้องคอยนะขว่าคขยเ่้นี่ คยสิบ่เจ้าก็ไรเขาวะคยสิป้าเจ้าก็พัวจะอยู่ร่วมกันอ่าแต่ว่าผัวจะมันหักเจ้าเถะบอกเขามันหักเจเ้าทถะหาเงินมาขึ้นก่อยโตข่อยแต่งเจ้าฮะกคารองสามสิบล้านเขาค้ำสามบาทนะอ่าโง่ๆข้าวหน่ะน,นอเพื่อคารองแพงสุดแล้วปีสองปศิเบียร์สองปศิสองแม่ขาจะจุดคายหน้าทงหนึ่งไปแต่งให้จุดมัดหน้าทงหนึ่งแต่งเมียปุณนี์ให้คอยเลยว่ากันผัวใจบริจากป้ากับเจ้าฮัมันหักเจเ้าแทะให้มันเอาเงินคะรองมาขึ้นก่อนเบ็ด ว่าลูกสองจริงๆนะว่ามันจะมีปัญญาอยู่ว,ว่ามันจีว่ามันจหีหักแทะอยู่เ่ราะเขาหักแตะไม่ต้องห่ามาแต่งหลอกก็ฆ่าบ้านแทะได้่อยครับบุกเบี้ยประชั่งแล้วความหมายเนีมาวันนี้คอยก็มาคบกับผู้นี่นพี่น้องผู้นี้ติ๊ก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 เขาความหมายว่าต้อนคอยอยู่กับเมียคอยต้อนคอยอยู่กับเสถิงนี่เมียคอยคนปัจจุบันนี่คอยเฮ็ดแล้วเปผนยังหน,น,น่อยอยู่เมียคนปัจจุบันนี่ยังหน่อยอยู่ไลยแล้ววันนี้คง ตะกี้กับไปใส่น้ำมันใส่ย,ยังอยู่เพื่อนเมียคนหมายถึงเมียคนปัจจุบันนี่ไหนเป็นพี่น้องเลยกับไปใส่น้ำมันยังไห้กับไปอยู่นำ้ำตะกี้เลยแบบว่าพี่น,อน้องช <c oughs> าาั้นจ้ำไลยมาประเดี้ยวคอยกับมะโคโก,กับผู้นี้แน่ขอาก็เลยเฮะตัดสินใจระยะแล้วโบเลิกเล่นแล้วว่ง่ายซะเลิกเศร้าเลยโบ,บปันเขาแล้วว่ง่ายซะเลิกแล้วเขาก็เลยป้าท่านั้นมาเขาก็มันเน้นนักข้างนี้มาดี้มันเน้นนักขา้างู้สาวทั้งพี่น้องบนโต๊ะข้าเหยีดเมียนี่อ่า ว้าวคือว่าอ๋อน,นี่พี่น้องคอยกบบว่างแผนแบบกระทัดหัดอยู่แล้วจีบจีบผู้นี้อยากได้ยังสื่อให้อยากได้โทรศัพท์สื่อให้เลยขอเงินล้านซ่าจะไปถือโทรศัพท์ขอไฮล้านหาเลยเ <c oughs> อย่างไรข่ำสื่อค่ำให้อย่างไรเงินให้เงินเลยคอยเหตุคอยเป้เลยอนะแปลว่าจเจ้าให้ได้นะทุกทายเซ็ทคอยคอ,อยแ่งข่ำบาทหนึ่งกับเงินสิบล้านคอยออกตะคุกสามเดือนก็แต่งเลยอ่ จะว่าเมียของคนที่สามนี่เป็นพี่น้องเมียตัวนั้นพี่น้องกิ้งสัตย์จำหน่อยเมียใตยหูคู่กันผู้พี่น้องจะว่าไปคืนเจริญปู้ชัวเป็นชัวกว่าเลยแต่สุดไทยแล้วเมียขอคอยผู้นี่ผู้อยู่ร่วมกันนี่ซึ่งคอยจะหักมันอในรีหักอในรีเลยหักแบบจะได้เป็นเมียดีกันคู่มือนี่ก็ได้ได้รู้ร่วกันแหละพี่หนึ่งผู้หนึ่งพี่น้งนอง ซึ่งเมียตนวไหนโขกกระโผว่าไปจะได้มาจากไดนไปย่อมับไปอีห้านั่นอีดิ้งนี่ปู่เห็นแต่ข่อยมีน้ำตาหยอดไหนร้อยน้ำคลองต้องข่อยเล่าข่อยชิตใต้นี่ขอ่ยอ,อยเมื่อว่าย้อนลังกัได้ย่าเมียตนนไหนนี่นี่ข่อยร้อยน้ำคลองอยู่กลางคลองข่อยชิตใต้เลยนี่ใจสีขาดเลยนี่ข่อยห้องห้าแม่ก็ห้องห้ามันนะหองห้าแม่ก็ห้องห้าเมียเลยตอนใจสีขาดห้องห้าีทิ้งนี่เลแต่ว่าโอ้แต่ว่าถือคุกาปีโบมี่มือหนึ่งขอ่อยบุกขีดหอนมัน แบบความทรมานมันเหตวามทรมานสุดท้ายแล้วกันยั่งบนายูน้ำกันะนะซึ่งคนหักแห้งอย่างนี้แต่ว่าเขาหักผู้เดียวมันก,ก็คือว่าอ่อนเลยเขาบอกหักต่อม,มันก,ก็เป็นความตุกถือว่าสร้างบาปมากอันนั้นชีวิตคู่กรรมมันมากสำนันพี่น้องเลยเนาะ<ม>การสำนันแล้วพี่น้องเนาะถือว่าชิจ้มสมีเลยหรือว่าหรือว่าคอยเล่ากับ,บราละเอียดบริษัทไหแหละมีคอยเล่ากับบริตัดต่อให้เล่าลว,วดเดียวเลยเอาซสำจื้อได้พี่น้อง จริงแล้วมันกกี้มีเละเหยียดอ่อนอยู่หันเดีกกว่าหันเดียกเลยถือว่าปัจจุบันนี้คอยกะอยู่ก็มียผู้พี่น้องเพิ่แหลยถือว่าหักแทหักแทได้รุมกันผู้หนึ่งแล้วนอพี่น้องนออีพีต่อไปฉิมาเล่าเรื่องอันนี้สุพังเนื้อพี่น้องเน้อเรื่องค่อยบ้ายยาแล้วค่อยสิขายาปูนอจริงงแล้วเราค่อยเล่าไว้แล้วแล้วค่อยเล่าไว้แล้วแล้วเดี๋ยวมือนีเอาคลิปนี้ลงแล้วมืออื่นจะเอาคลิปต้องสิขายาปูลง ถือว่าเราคลิปตอนนั้นเพื่อเตือนสติพวกที่กำลังลงไลน์อยากจะติดเลิกได้เลยเลิกซะแล้วมาติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อกะสิมีิชนี้แลวเนาะพี่น้องเนาะแล้วบานี้อยากให้เราเลือกยังอีกคอมเมนต์มาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อถือว่าข่อยกับพี่กำลังใจข่อยได้อ่านคอมเมนต์พี่น้องหลายๆคอมเมนต์ก็ถือว่ามีผู้สนใจอยากพังนะก็ถือว่าพี่กำลังใจข่อยเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์มากเมิที่ส้มได้เด้อพี่น้องเด้อว่ามันเป็นอะไรเนาะ แล้วก็ผู้ใดอยากพังเรื่องใดก็คอมเมนต์มากขอสิเว้าเป็นละเป็นล่างไว้เว้าเป็นล่างไว้อย่างเช่นอยากพังความรู้สึกตอนอยู่ในคุกบ่หรือว่าการดำรงชีวิตอยู่ในคุกบ่กขอสิมาเล่าสู่ฟังเนาะว่าคนคุกเล่าฮามันเป็นอะได๋เนาะแล้วก็ขอขอบใจ FC ทางฝั่งไทยในเด้อพี่น้องขอเว้าว่าผู้เฒ่าติดหนี้3ตื้อเก่าเป็นเงินไทยก็ประมาณ10กว่าล้านบาท10กว่าล้านบาทเนาะ3ตื้อเก่านะแม่นล่ะ10กว่าล้านบาทเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีหลายคอมเมนต์เนาะที่ว่าคอมเมนต์มาคอยก็กดใจหากดน่าใจห้ตัวตอบอะไรก็ตอบตัวตอบอะไรก็กดใจห้เลยพี่น้องมันหลายถือว่าขอบใจเด้อทุกกันหับทุ่มทุกกันกดไลก์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามเด้อจะให้เราเรื่องยังไรคอมเมนต์ไม่เด้อพี่น้องเด้อเอานี่ผู้นางพังก็เป็นคูบา้าผู้ใดเนี่ยคูบ้ากับจั่วได้นางพังพี่น้องอถือว่าเรื่องขอยเราเนี่สาบานเป็นเรื่องจริงเนาะบ่มีเข้ามาตัว คูบ้าครับจ้อพังจ้าห้ว่าโอ้ยซิกบ่ไปอย่างใดเมียเคยพาอเอาไอะไรนี่ยนั่งพักเรือนั่งพักเรือวิ่พี่อาจจะว่าโอ้ยอยากจิกเงี้ยอย่างไดเมียเคยพออกพราะในเล่าว่าไม่ได้เลยนี่พี่น้องคูบ้าผุดแต่งเพลงให้คอยนี่นี่คูบ้าผุดแต่งเพลงให้นี่เดี๋ยวจีเอาไปอ่านเบมึงนี่เขาก็ชีวิตคอยคูบ้าว่าชีวิตเจ้ามันโหดร้ายไอ้เอ้ยคนเรื่อแต่งเพลงให้เราอ่ะ อาสนะพี่น้องสามีเด้อขอขอบใจหลายๆเด้อสบายดี